ถึงจะจบใหม่ก็มีเรื่องน่าสนใจทำงานได้หลายอย่างโดยเฉพาะในปีโควิดนี้ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station คุยกันวันนิดชีวิตชิลๆค่ะ จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ การหางานทำของ บัณฑิตจบใหม่ และการเตรียมตัวของ หลานๆที่กำลังเรียนมหาวิทยาลัยปีสามปีสี่อยู่ว่าเราจะก้าวเข้าสู่โลกของการทำงานยังไงนะคะ โดยเฉพาะปีนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นปีที่ ยากมีเรื่องโควิด โรคระบาดนะคะ ซึ่งเราล็อกดาวน์กันจำได้ไหมคะ ตั้งแต่เดือนมีนาเมษา พฤษภาสำหรับประเทศเราใช่ไหมคะ นี่พี่ดูข่าวนะ จะมีโควิดรอบสามด้วยในยุโรป โอ้โห ไม่ไปกันง่ายๆเลยสำหรับโควิดนะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยมันก็จึงเป็นปีที่ค่อนข้างจะ อาจจะหางานทำยาก เพราะว่าบ้านเราเนี่ยนอกจากจะมีเรื่องโควิด เรื่องการเมืองแล้วนะคะ มันก็ มีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยจะขึ้นอยู่กับทางด้านการท่องเที่ยวนะคะ หลายๆที่นะเขาก็มีการเอาพนักงานออกบ้าง หรือเขาไม่จ้างงานเพิ่มนี่แหละค่ะ มันก็ทำให้คนจบใหม่หางานยากใช่ไหม รวมทั้งคนที่อยู่ปีสามปีสี่เนี่ยนะ มันก็เราต้องเตรียมตัวไว้เลยค่ะ สิ่งที่พี่จะ พี่กิ่งนะคะ หรือว่าป้ากิ่งอยากจะบอกก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ก็เคยดู อ่า Resume ของเด็กๆ เพื่อจะเรียกเด็กมาสัมภาษณ์ หรือว่าตัวเองไปสมัครงานเนี่ย เขาก็จะดูหลักๆก็คือ เอ่อจริง ดูเรื่องผลการเรียน จี พี เอ ว่าเป็นยังไง เกียรตินิยมไหม หรือว่าประมาณไหน อย่าง อย่างพี่กิ่งตอนเรียนตอนจบนะ แย่มากบอกเลยได้แค่สองนิดๆนะคะ กิจกรรมที่ทำในตอนเรียนมหาลัยเนี่ยสำคัญนะคะ อย่างเช่น คุณเป็นประธานชมรม หรือเป็นประธาน ชั้นปี ประธาน สโมสรอะไรอย่างเงี้ย ทำไมถึงสำคัญ เพราะการทำกิจกรรม กิจกรรมในมหาลัยเนี่ย มันการ มันก็เหมือนกับการทำงานนะคะ มันเป็นการฝึกทักษะหลายๆอย่าง เช่น ฝึกทักษะทางด้านการสื่อสาร การเป็นผู้นำนะ การบริหารจัดการต่างๆนะคะ เช่น จัดการงบประมาณที่จะจัดการ กิจกรรม มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย โดดเด่น นะ แล้วก็ดูมีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นนะคะ ต่อไปก็คือในเรื่องของทักษะและความสามารถต่างๆ เราจบปริญญาตรีเราควรจะมีทักษะ และความสามารถอะไรบ้าง อย่างเช่น คอมพิวเตอร์ เราต้องใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั่วๆ โปรแกรม Word Excel PowerPoint ออกแบบตัดต่อ นะคะ ไม่ใช่ใช้ได้นะ เราไม่ใช่ใช้แบบจิ้มนะ พิมพ์ก็ได้ด้วย พิมพ์แบบปุ๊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 บ นาทีหนึ่งหกสิบคำอะไรอย่างนั้นนะคะ นอกจากนั้นมือถือก็ใช้ได้คล่องใช้แอปต่างๆได้อย่างคล่องแคล่วนี่คือจุดเด่นของ
รุ่นจบใหม่เทคโนโลยีทำได้แบบคล่องแคล่วค่ะ
นอกจากนอกจากนี้นะ เรื่องของภาษาค่ะ เราจบปริญญาตรี เวลาเราไปสมัครงานเนี่ย เขาก็จะมีมักจะมี qualification หนึ่งก็คือ able to communicate in English ก็คือสามารถจะพูดภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างนี้ดีกว่า แล้วเราเนี่ย นะคะ เราพูดภาษาอังกฤษได้ไหม เราต้อง มาดูตัวเรานะ เรามีความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษ นะ มากน้อยแค่ไหน มีภาษาที่สามไหมคือภาษาที่หนึ่งภาษาไทย ภาษาที่สองภาษาอังกฤษ ภาษาที่สาม จีน ภาษาญี่ปุ่น เกาหลี หรือว่าอาจจะเป็นเยอรมัน สเปน อะไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็ ลองมาสำรวจตัวเรา ต่อไปอีกข้อหนึ่งนะ ก็คือประสบการณ์ทำงานในระหว่างที่เราเรียนเนี่ย เรามีประสบการณ์ทำงานอะไรหรือเปล่า ลองคิดดูนะคะ แล้ว ที่เห็นนะ อย่างพี่กิ่งเนี่ยก็จะทำงานกับน้องๆนักศึกษา ที่มาเป็นติวเตอร์บ้าง หรือมาเรียนที่นี่บ้าง เขาก็จะมีประสบการณ์การทำงานหลายๆอย่าง ซึ่งเรา มีหรือเปล่า ถ้าเรายังไม่มีเราก็ลอง เราก็รีบเลยนะคะ เช่นการเป็นติวเตอร์ บางคนเขาก็ขายของออนไลน์ บางคนก็ทำ YouTube บางคนรับจ้างทำ ดูแลเพจ หรือบางคนก็ทำชีตนะคะ ชีตเป็นชีตวิชาการอะ ขายเด็กเช่น ชีตวิชาคณิตศาสตร์ของมสอง ของมสาม แล้วเขาก็ทำขาย หรือบางทีเขาก็บางคนนะที่พี่เจอเขาก็ทำงานเสิร์ฟอาหาร นะคะ ก็มีนะนักศึกษา อันนี้ก็คือประสบการณ์ในการทำงานจริงของเราระหว่างที่เราเรียนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาข้อมูลพวกนี้ก็คือ ประวัติของเรานะคะ สั้นๆ ผลการเรียน กิจกรรม ทักษะความสามารถประสบการณ์เนี่ย มาเขียนเป็น Resume หรือว่าประวัติของเราย่อๆนะคะ ก็ไม่ควรจะยาวเกินสองหน้านะ ยาวเกินไปเขาก็ไม่ได้อยากอ่านเรา ไม่ควรจะยาวเกินสองหน้า format ต่างๆที่จะทำเนี่ย ก็ควรจะให้ เรียบร้อย ไม่ใช่โยกไปข้างนู้นทีข้างนี้ที มันแสดงถึงว่าเราเป็นคนไม่มีระเบียบ ไม่มีความสามารถในการใช้โปรแกรมนั้นนะคะ แล้วก็ รูปถ่าย รูปถ่ายนะคะ ก็ ที่จะนำไปใส่ใน Resume หรือใช้สมัครงานเนี่ย เราก็ควรจะดูที่มัน ดีนะคะไอ้รูปถ่ายที่เป็น กับชุดคุยอ่ะอาจจะไม่ไม่ ดูแล้วมันธรรมดาไปป่ะอาจจะใส่สูทนะคะใส่เสื้อเชิ้ตใส่สูทอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูป ยิ้มนิดๆนะไม่ต้องยิ้มมากอะไรแบบนี้นะคะเอามา ทำเป็น Resume เอาไว้นะคะอันนี้ก็คือคร่าวๆนะถ้าคนไหนที่จบแล้วเราก็สำรวจตัวเองว่าเรามีตามนี้หรือเปล่าถ้าไม่มีนะเราอาจจะเริ่มด้วยการเสริม หาประสบการณ์สอนพิเศษ เปิดเพจเพจให้ความรู้ ด้านต่างๆที่เราถนัดนะหรือเราอาจจะ ลองทำ หางานพิเศษทำเช่นสอนหนังสือหรืออะไรดู ช่วงนี้นะคะเราเราก็ ทำ Resume ออกมาแล้วก็ลองหา งานดู ส่งใบสมัครไปตามบริษัทหรือตาม เอเจนซี่ต่างๆดูนะคะว่า เราเนี่ยจะแมทไหมนะเพราะว่าบางทีบางที่เขาก็ต้องการเด็กเด็กจบใหม่เพราะเด็กจบใหม่เนี่ยก็จะมี ความว่องไวนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีนะกล้ากล้ามั่นใจอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีจุดต่างกันแล้วเงินเดือนสตาร์ทก็อาจจะไม่สูงมันก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งของคนที่เขาทำธุรกิจอยู่ช่วงนี้ก็ได้นะคะ
บัณฑิตจบใหม่มีข้อดีต้องหลายข้อน่าสนใจทีเดียวนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ เริ่มต้นครั้งแรกมันอาจจะยากนิดนึงแต่ทุกคนทำได้ค่ะ ก็ฝากกดติดตามช่องสบายจังด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยอยากจะให้ พี่ช่วยพูดอะไรก็บอกได้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ